เปิดเบื้องหลังพรรคร่วมล้มนิรโทษ 112 ไม่ช่วยทักษิณหมิ่นสถาบันหักหน้าเพื่อไทยเจ้าของญัตติแฉอิ๊งค์ปัสสาวะโยนสภาจากที่กระแสค่ะแรงต้านนิรโทษผู้กระทำความผิดตามมาตรา 112 ของพรรคร่วมแรงขึ้นเรื่อยๆฝ่ายแกนนำรัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทยก็ถึงกับไปไม่เป็นเช่นกันนำมาซึ่งการนัดประชุมสภาอีกครั้งท่ามกลางการจับตากับท่าทีล่าสุดค่ะที่กสเขาว่าจะล้มไม่เป็นท่าโดยมีการจับท่าทีของผู้นำรัฐบาลค่ะเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมาที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงจุดยืนต่อรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาพิจารณาแนวทางการตราพระราชบัญญัติหรือว่าพรบนิรโทษกรรมจะเดินหน้าต่ออย่างไรว่าทุกเรื่องมีทั้งเรื่องที่เห็นตรงกันและเห็นไม่ตรงกันก็เป็นประชาธิปไตยแต่ก็สามารถตกลงกันได้และพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ขั้นตอนต่อไปขอให้เป็นเรื่องของสภาผู้แทนราษฎรเมื่อถามว่าการหารือเรื่องนิรโทษกรรมส่วนใหญ่มีความเห็นอย่างไรนายกแพทองธารกล่าวว่าจริงๆในเนื้อความหลายๆอย่างมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟฉะนั้นก็อย่างที่บอกมีเรื่องที่เห็นตรงกันและเห็นไม่ตรงกันในรายละเอียดขอไม่ชี้แจงมากกว่านี้เป็นเรื่องของรัฐบาลและสภาผู้แทนราษฎรแยกกันซึ่งไม่มีเรื่องที่ทะเลาะเบาะแว้งกันเมื่อถามว่ากรณีของการนิรโทษกรรมและการแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรจะให้เป็นเรื่องของพรรคร่วมรัฐบาลหรือให้เอกสิทธิ์แต่ละพรรคร่วมรัฐบาลนายกกล่าวว่าถ้าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญก็จะเว้นหมวด1และหมวด2ถือเป็นข้อตกลงร่วมรัฐบาลกันและเมื่อถามถึงเรื่องมาตรา 112 เป็นอย่างไรนายกกล่าวว่าไม่แตะเรื่อง 112 อยู่แล้วนั่นคือท่าทีของหัวหน้ารัฐบาลซึ่งมีสถานะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยหากจับอาการค่ะก็ดูเหมือนว่าอะไรอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องของสภาขณะที่ลูกพรรคคนสำคัญอย่างนายวิสุทธิ์ชัยนรุณสสพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือว่าวิปรัฐบาลมีการออกมาพูดเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2567 พบว่าเป็นไปในทิศทางที่ไม่ตรงกันนักกับนายกแพทองธารโดยมีการระบุว่าการประชุมสภาวันที่ 24 ตุลาคมวาระรายงานของกรรมาธิการนิรโทษกรรมจะมีการลงมติส่วนจะลงมติไปในทิศทางใดนั้นตนไม่สามารถบังคับสสได้เพราะเป็นเอกสิทธิ์ในส่วนของพรรคเพื่อไทยจะมีการนัดประชุมสสก่อนลงมติที่รัฐสภาเพื่อถามมติของสสว่าจะเห็นด้วยกับกรรมาธิการหรือไม่หากโหวตเห็นด้วยกับข้อสังเกตของกรรมาธิการก็ต้องมีการส่งต่อให้รัฐบาลแต่รัฐบาลจะทำหรือไม่ทำก็ได้ถือเป็นสิทธิ์ของรัฐบาลแต่หากโหวตไม่ผ่านก็จบอยู่ที่สภาล่าสุดค่ะวันนี้วันที่ 22 ตุลาคม 2567 นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ได้มีการโพสต์ Facebook ถึงกรณีดังกล่าวกับความสัมพันธ์ของพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งมีเนื้อหาบางช่วงที่น่าสนใจว่าอุ๊งอิ๊งปัสสาวะโยนผลศึกษานิรโทษกรรมเป็นเรื่องของสภาจากปรากฏการณ์ที่นายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1ชิงปิดประชุมทำให้ญัตติรายงานของคณะกรรมาธิการนิรโทษกรรมยังพิจารณาค้างอยู่ในสภาตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมานับว่าเป็นสัญญาณให้เห็นถึงความเป็นเอกภาพของพรรคร่วมรัฐบาลถ้ามีการลงมติในตอนนั้นคะแนนเสียงของพรรคร่วมรัฐบาลแตกกระจัดกระจายอาจทำให้ญัตติตกไปเลยเพราะพรรคร่วมรัฐบาลเช่นพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์ประกาศไม่เห็นชอบส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติงดออกเสียงจึงทำให้ประธานที่ประชุมซึ่งเป็นคนของพรรคเพื่อไทยรีบตัดไฟแต่ต้นลมปิดประชุมสภาเพื่อยื้อเวลาออกไปก่อนหลังจากการจัดงานเลี้ยงแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลนางสาวแพทองธารออกมาเปิดเผยถึงรายงานของคณะกรรมาธิการนิรโทษกรรมที่พรรคร่วมรัฐบาลมีความเห็นแตกต่างกันโดยโยนเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องของสภาผู้แทนราษฎรเป็นการปัดความรับผิดชอบของรัฐบาลถ้าหากผลการโหวตออกมาเป็นเช่นไรก็เป็นเรื่องของสสไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลต้องลดกระแสความกดดันรัฐบาลสาเหตุน่าจะมาจากพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคทั้งพรรคภูมิใจไทยพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคประชาธิปัตย์และพรรคชาติไทยพัฒนายังยืนยันในมติเดิมของพรรคไม่รับรายงานของคณะกรรมาธิการนิรโทษกรรมแสดงให้เห็นว่าพรรคร่วมรัฐบาลไม่เป็นเอกภาพและมีแนวความคิดที่ไม่สอดคล้องกันซึ่งจะเป็นปัญหาสำหรับการทำงานการเมืองในอนาคตเหตุผลก็คือพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคแกนนำรัฐบาลก็ไม่กล้าที่จะบีบบังคับให้พรรคร่วมรัฐบาลลงมติไปในทิศทางเดียวกันทั้งที่ญัตตินี้เป็นของพรรคเพื่อไทยที่มีนายชูศักดิ์ ศิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมาธิการด้วยเมื่อเป็นเช่นนี้แนวโน้มจะไม่ผ่านสูงมากสุดท้ายผลการศึกษาฉบับนี้ก็แท้งไป